คลิปนี้นะคะแบบฝึกหัด 3.5 เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของเส้นตั้งฉากนะคะ ข้อที่ 1 จงหาความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A 3 4 และ B -3 -5 นะคะ ข้อนี้ก็จริงๆแล้วโจทย์มันเหมือนตัวอย่างที่ 1 แต่ตัวอย่างที่ 1 เขาก็ใช้อีกคำหนึ่งก็คือ เส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรง L มีความชันเท่าไหร่ ข้อนี้ใช้อีกคำหนึ่งเนาะ ก็เรามาดูค่ะวิธีทำ เริ่มที่ครูจะสมมุติตัวแปรให้แทนความชันนะคะ ให้ m แทนความชันของเส้นตรง AB ที่ครูใช้เส้นตรง AB เลยเพราะว่าเส้นตรงที่เรากำลังหาความชันเนี่ยมันผ่านจุด AB เนาะ ก็เลยเรียกชื่อมันอย่างนั้นเลยนะคะว่าเส้นตรง AB แล้วครูก็ให้ M2 แทนความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรง AB นะคะ ทีนี้จากทฤษฎีบทนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันผลคูณของความชันจะเท่ากับ -1 ใช่ไหมคะ ครูก็จะสมมุติไม่ใช่สมมุติสิ ครูก็จะเขียนสมการเนาะจากความชันของ AB แล้วก็ M1 M2 เดี๋ยวจะมีการแทนค่าตัวแปรลงไปนะคะอ่ะทีนี้พอเรารู้ว่าทฤษฎีบทเป็นแบบนี้แล้ว แล้วเราจะหาความชันนะคะ หรือเราจะหาค่าตัวแปรไอ้ m1 m2 ของเราได้จากอะไรตอนนี้ครูสมมุติว่า m1 แทนความชันของเส้นตรง AB ซึ่งเขาไม่ได้ให้มาตรงๆ แต่เขาบอกว่าเส้นตรง AB ผ่านจุด A กับจุด B ที่มีพิกัดดังต่อไปนี้ เพราะฉะนั้น เราก็จะหา m1 ก่อนนะคะ โดย m1 จะเท่ากับ y1 คือ 4 ลบด้วย y2 คือ -5 ส่วน x1 คือ 3 ลบด้วย x2 คือ -3 m1 เท่ากับ4บวก5ได้ 9 3บวก3ได้ 6 ตัวนี้ความชันเท่ากับเศษ3ส่วน2นะคะ นำ m1 ไปแทนในทฤษฎีบท ก็จะได้เศษ3ส่วน2คูณกับ m2 เท่ากับลบ1ครูเอาส่วนกลับของเศษ3ส่วน2คูณตลอดสมการเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เศษ2ส่วน3ตัดทอนกับเศษ3ส่วน2แล้วเหลือ1 1คูณ m2 จะได้ m2 ลบ1คูณเศษ2ส่วน3ก็จะได้ลบเศษ2ส่วน3นะคะ ความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรง AB ความชันของเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด A 4 3 และ B ลบ5ลบ3ลบ5จุด A เท่าไหร่นะ3 4ไหมจุด A 3 4 และ B ลบ3ลบ5คือลบเศษ2ส่วน3อันนี้คือข้อที่1นะคะ